ขอบคุณ YouTube ที่เอาโฆษณามาแปะเอาไว้เยอะเลยนะฮะนะเป็นรายได้ของเราก็ขอให้พี่ๆน้องๆที่ชมก้อนของธรรมะของจิตจักรวาลอย่ากดข้ามโฆษณา อย่าลบโฆษณาทิ้งเพื่อที่ท่านจะเอาสาระธรรมะจากพระบิดาเพราะนั่นคือผลประโยชน์ที่ท่านจะได้ร่วมทำบุญให้กับชมรมจิตจักรวาลศึกษาแห่งโลกจะมีรายได้จากค่าโฆษณาที่ YouTube จะแบ่งปันให้ พี่น้องครับ ประการต่อมา ประการที่หก จิตเสื่อมเพราะขาดการเรียนรู้ ขาดการเรียนรู้คืออะไรยิ่งเรียนยิ่งโง่ ยิ่งเรียนแล้วยิ่งโง่เพราะอะไรครับเพราะท่องจำ ไม่ได้เข้าใจสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้เลยน่าเชื่อน่ารู้น่าเรียนรู้เห็นใครเขาเรียนกันเห็นใครเขาเชื่อกันเห็นใครเขาชอบกันกูก็ไปเรียนนะเขา แต่ยิ่งเรียนยิ่งโง่เพราะอะไรเพราะใช้สมองแค่จำ แต่ไม่ฝึกคิด ด้วยปัญญาของตัวเอง ไม่ตีบทไม่ตีทฤษฎีความรู้นั้นให้แตกฉานว่าเขาหมายความว่าอะไรทำไมมันเป็นอย่างนั้นมันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงมีปัญญาให้คิดไม่คิด ก็เลยรู้มากแล้วก็ยิ่งโง่มากเพราะคิดไม่เป็น ประการที่สองหลงตัวเองว่าเป็นผู้รอบรู้ ก็เลยไม่เรียนรู้ เพราะหลงตัวเองว่าเป็นผู้รอบรู้แล้วเรียนมาเยอะโอ้ยกูเรียนมาเยอะแล้ว หยุดการเรียนรู้เพราะกูเรียนรู้มาเยอะแล้ว บางคนก็บอกกูเป็นปริญญาบางคนก็บอกกูเป็นด็อกแล้ว พอฟังความรู้ใหม่อะไรกูไม่ฟังแล้วเพราะกูเรียนมาเยอะกูรู้หมดแล้วตัวเองรอบรู้แล้วหยุดการเรียนรู้มันเลยทำให้โง่ในสิ่งที่ควรฉลาด และไปฉลาดในสิ่งที่ควรโง่เพราะอะไรเพราะขาดการเรียนรู้ขาดความรอบรู้เพราะไปหลงตัวเองซะก่อนนะประการที่สาม ขาดการเรียนรู้เพราะไปยึดติดในสิ่งที่ตนเชื่อ ไปยึดติดในสิ่งที่ตนเชื่อแล้วไม่พอยังไปยึดติดกับสิ่งที่ตนไม่เชื่ออีกครับเพราะไม่ใช้ความคิดความรู้ความคิดก็คือความฉลาด ความรู้ก็คือสิ่งที่ตนเรียนรู้มาไม่รู้จักนำมามาใช้ประโยชน์ มัวแต่ใช้คำว่า รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามจริงครับกูไม่ได้ใส่บาแบกหามแต่กูเอามาทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยเรียนมาเยอะ จับต้นชนปลายไม่ถูกไม่ฉลาดที่จะนำเอาความรู้ที่เรียนรู้สั่งสมไว้เอามาใช้ประโยชน์ในชีวิตเนี่ยก็เรียกว่าบกพร่องด้านการเรียนรู้นั่นเองครับ นี่ก็คืออีกสามประการท่านเห็นว่าเรามีแค่สามข้อนะจริงๆมันมีมากกว่านี้นะแต่เราประเด็นสำคัญมาเรียงมาจัด priority ให้ว่าหนึ่ง สอง สามมันสำคัญนะเพราะอะไรเพราะพื้นที่บนจอมันจำกัดพี่น้องครับเอาแค่นี้ท่านก็เอาตัวรอดได้แล้วนะฮะสามารถกลับบ้านได้ในชาตินี้แน่นอนแน่นะขาดการสำรวมครับพี่น้องครับ ขาดการสำรวมทำให้จิตเสื่อมขาดการสำรวมเพราะไม่ระวังในการใช้อายตนะ ใช้ตามองมองไม่เป็น มองไม่เป็นมองไม่ได้มองไม่ถูกต้องเช่นอิจฉาตาร้อนคนอื่นอย่างเงี้ย ท่านไม่ระวังไม่สำรวมการใช้ตามองเห็นคนอื่นเขาดีกว่าแล้วอิจฉาตาร้อนเขา มองเห็นของของเขาก็ตาโลภตาลุกวาวอยากจะได้ของของเขานี่แสดงว่าใช้ตาถูกต้องไหมตาเป็นอายตนะ โอเคไหมมือเนี่ยมือเนี่ยเอาไว้ให้เอาไว้หยิบสิ่งดีๆที่เรามีให้แบ่งปันให้กับคนอื่นแต่พอเรามองเห็นคนอื่นปั๊บมือที่เราใช้แทนที่จะหยิบให้กลับไปหยิบเอาของเขามาเป็นของตัวเองทั้งที่เจ้าของเขาไม่ให้อย่างนี้ก็ผิดใช่ไหมนะมือนะก็คือสัมผัสคือจับเนี่ยก็เป็นอายตนะและเป็นอวัยวะอย่างหนึ่งเหมือนกันนะนั่นคือตัวอย่างประการที่สองครับ นอกจากไม่ระวังการใช้อายตนะแล้วยังไม่ระวังสติสัมปชัญญะของตัวเองระวังแต่สตังในกระเป๋าแต่ไม่ระวังสติกับสัมปชัญญะแปลว่าไม่ระวังการนึกไม่ระวังความคิดของตนเองไม่ระวังความมีสติที่จะสำนึกว่าที่เรานึกเราคิดเราพูดเราทำอย่างนั้นมันถูกต้องเหมาะสมดีงามหรือไม่ไม่ระวัง ใช้ชีวิตแบบมักง่ายอย่างที่บอกพอไม่ระวังปั๊บเนี่ยไม่สำรวมใช่ไหมโอกาสที่จะแสดงอาการของคนจิตเสื่อมมาเป็นพฤติกรรมที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะไปเป็นเงื่อนไขด้านลบ ไปเป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของคนอื่นที่อยู่รอบข้างเขาก็เกิดปัญหาอีกโลกก็เสื่อมถูกไหม ประการที่สามคือไม่ระวังในการใช้อวัยวะแต่กี้ยกตัวอย่างมือนะอวัยวะก็มือก็คือปาก ปากเนี่ยมันเป็นอายตนะได้เป็นอวัยวะได้ถ้าเอาเข้ามันก็เป็นอายตนะแต่ถ้าเอาออกมันก็เป็นอวัยวะเช่นเวลาท่านพูดเหมือนอย่างที่เราพูดพูดเร็วเพราะใกล้จะจบใกล้กับหมดเวลาเลยพูดเร็วเพื่อจะได้ไม่ทำให้ท่านดึกมากนักแต่พูดเร็วท่านฟังซ้ำได้ท่านรีเพลย์ซ้ำได้เราพูดเร็วแต่ไม่ติดอ่างเราไม่ติดนะเป็นตะกุกตะกักอะไรแบบเนี้ยนะข้อความก็ต่อเนื่องนั้นปากเป็นอวัยวะมันเวลาท่านใช้ปากท่านต้องสำรวมในการคำพูดเขาเรียกว่าสำรวมคำหรือสำรวมปากอย่าปากพาจนพูดที่ไหนวงแตกที่นั่นพูดที่ไหนปากตัวเองก็แตกที่นั่นเพราะอะไรเพราะคนฟังไม่พอใจลมปากหรือคารมคำพูดของเราไม่ฉลาดในการใช้คำพูดพูดเรื่องดีกลายเป็นเรื่องชั่วไปได้พูดเรื่องที่ควรจะเข้าใจง่ายๆกลายเป็นคนเข้าใจยาก <coughs> ทำให้คนเข้าใจผิดก็เรียกว่า miscommunication ฟังไม่เป็น ฟังไม่เป็นพูดไม่เป็นนี่คือการใช้อวัยวะอย่างไม่ระมัดระวังวันหน้าคงต้องมา <coughs> แนะนำวิธีการใช้ <coughs> อวัยวะกับอายตนะนะเพื่อจะได้ไม่ก่อเวรเกี่ยวกรรมกับคนอื่นทำให้หลุดพ้นได้ในชาตินี้ด้วยจริงไหมก็ต้องเป็นความรู้อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องหยิบมาเสี่ยมสอนกันเพื่อสร้างเป็นความรู้ไว้คู่กับโลกพี่น้องครับนะทั้งหมดสามข้อนะขาดการสำรวมนะประการที่แปดใกล้ความจริงแล้วนะพี่น้องนะอดทนนิดนึงนะเราคิดว่าท่านหายง่วงแล้วล่ะเพราะตอนนี้บนจอ Facebook มีคนดูอยู่สองร้อยเจ็ดสิบสองคนอ้าวสามร้อยหายไปไหนเนาะสามร้อยสองคนน่ะแต่กี้ตอนต้นรายการเราเห็นนะตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบสามหรือหนีไปดู YouTube กันหมดละ <laughs> เราบวกกับ YouTube ด้วยน่าจะ สามถึงสี่ร้อย นะครับขาดการใช้ปัญญาประการที่หนึ่งก็คือ ได้แต่นึกไม่ฝึกคิด ถ้าท่านไม่คิดด้วยสมองแสดงท่านไม่ใช้ปัญญา เป็นลูกอีช่างนึกนึกอย่างเดียวนึกนั่นนึกนู่นนึกนี่นึกออกนึกเอานึกเองดีแต่นึกแต่ไม่คิดต่อว่าสิ่งที่เรานึกเนี่ยมันควรจะมีรายละเอียดอะไรเป็นยังไงมีเหตุมีผลอะไรเป็นยังไงไม่ใช้ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้โอกาสที่จะนึกแล้วพูดนึกแล้วทำเนี่ยโอกาสจะผิดพลาด โอกาสจะพลั้งเผลอโอกาสจะไปก้าวล่วงผู้อื่นนะ โอกาสที่จะไปสร้างปัญหาทางอารมณ์ทางจิตใจให้กับคนอื่นที่อยู่รอบข้างนั้นมันมีสูงมากเลย เพราะฉะนั้นมนุษย์ขาดการใช้ปัญญาก็เพราะจิตเสื่อมตรงนี้ครับนะไม่ฝึกในการใช้ความคิดคิดก่อนพูดคิดก่อนทำ คิดก่อนคิดเนี่ยนะประการที่สองครับติดอยากไม่อยาก วันนี้เราสะกดถูกนะฮะคำว่าอยากไม่อยากนะวันนั้นเนี่ยเราใช้คอมพิวเตอร์อีกตัวนะฮะเวลาเราเขียนคำว่าอยากนะรู้สึกมันจะเปลี่ยนจากออ่างไปเป็นยอหอหีบให้เราเองนะบังเอิญเราบกพร่องตรงที่ไม่ได้ตรวจสอบนะเพราะฉะนั้นใครที่ทักท้วงมาว่าเราใช้คำว่าอยากเป็นหอยออากออยากนะเราต้องขออภัยด้วยนะขออภัยแทนเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเราด้วยนะฮะตอนนี้เราใช้อีกตัวหนึ่งละนะและเราตรวจสอบดีแล้วคำว่าอยากก็เลยไม่ผิดนะทุกคำที่เขียนไม่มีตัวไหนผิดนะครับนะอ้าวติดอยากหรือไม่อยากคำว่าอยากหรือไม่อยากนี่ก็คือตัณหานะถ้าใช้แต่ตัณหาคืออยากกับไม่อยากเนี่ยนะท่านจะไม่ใช้ปัญญาหรอกเพราะจิตของท่านมันไม่ว่างที่จะเอานะสิ่งที่ท่านจะต้องคิดเนี่ยเอาไปสร้างกระบวนการทางสมอง กระบวนการทางสมองเนี่ยถ้าจิตของท่านต้องการให้สมองคิดจิตต้องนึกก่อนครับ ไม่ใช่อยากกับไม่อยากถ้าอยากกับไม่อยากมันจะไม่โปรแกรมให้สมองคิดหรอกครับมันจะบอกเลยว่ามันอยากอะไรพอบอกปั๊บเนี่ยสมองก็จะสั่งตามนั้นเลยสมองจะไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้สังเคราะห์มันจะสั่งการไปตามจิตที่มันอยากไม่อยากนั่นแหละนะโอเคไหมมันจิตเสื่อมก็เพราะตรงนี้เพราะเข้าถึงการใช้ปัญญาไม่ได้ประการที่สามยึดพวกมากลากไปเนี่ยเห็นไหมพวกมากลากไปเนี่ยแปลว่าเอาไงเอากันเวลาเข้าที่ประชุมแทนจะแสดงความคิดเห็นแสดงเหตุผลของตัวเองร่วมมาแชร์ความคิดความเห็นร่วมกันกับคนอื่นไม่เป็นท่านขุนพลอยพยัคฆ์เนี่ยไม่ใช้ปัญญาอ่ะส่วนใหญ่ว่าไงว่าตามกันเพราะแต่กูไปพูดอยู่คนเดียวกูขี้เกียจอธิบายนะกูพูดอยู่คนเดียวคนอื่นหัวเราะเยาะกูอีกหาว่ากูเสลออะไรแบบเนี้ยนะมีข้ออ้างสารพัดอ่ะนะทั้งที่ตัวเองก็มีปัญญาเหมือนคนอื่นมีประสบการณ์มากพอเหมือนคนอื่นแต่ไม่แสดงออกเพราะอะไรกูขี้เกียจคิดพวกมาลากไปแล้วกันเอายกมือกูเห็นด้วยเอาว่าตามนั้นอย่างนี้เขาเรียกขาดการใช้ปัญญาแสดงว่าจิตมนุษย์ก็เสื่อมมันอย่างม็อบเนี่ยเขาจูงนะจูงจมูกก็เชื่อตามเขาไม่ใช้ปัญญาไม่ใช้ความคิด นะแต่ที่เอ้ยมันเป็นไปได้เหรอที่มันเป็นแบบนี้อย่างนี้เขาเรียกว่ามีสัมปชัญญะปัญญานะสติไม่มีสัมปชัญญะปัญญาก็ไม่มานะมันการถูกปลุกม็อบถูกปลุกระดมให้ก้าวตามเขาให้แห่ไปตามเขาเนี่ยโดยไม่มีปัญญาถามคำถามแล้วตอบคำถามไม่ได้ถามว่าแล้วมึงไปเชื่อเขาไปตามม็อบตามเขาเขาทำไมก็บอกว่ากูเห็นคนส่วนใหญ่ เขาเชื่อแบบนั้นนะหรือบางทีใช้วิธี suggestion นะม็อบเนี่ยคนส่วนใหญ่มีจิตไปในทางชั่วหรือในทางลบหรือในทางบวกก็ตามถ้าใครเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นเนี่ยในสนามแม่เหล็กของจิตเนี่ยที่มันไปสั่นสะเทือนเป็นลบเนี่ยคนที่เป็นบวกอยู่ที่เป็นคนส่วนน้อยที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มของของจิตที่มันเป็นลบที่มันบกพร่องมันจะเกิดการเหนี่ยวนำ นะเกียรติเกิดการเหนี่ยวนำทางความคิดเพราะความคิดความรู้ในสมองเนี่ยมันเป็นสนามไฟฟ้าแม่เหล็กนะครับพี่น้องครับมันพลังจิตก็เป็นคลื่นไฟฟ้าแม่เหล็กมันจะถูกเหนี่ยวนำหรือเหนี่ยวรั้งให้คล้อยตามไปกับไปกับเขาได้ภาษาฝรั่งใช้คำว่า suggestion ภาษาไทยเรียกว่าการจูงจิตครับจออูงอจูงจูงจิตซึ่งบางคนก็แผลงไปคำว่าจูนจิตเนี่ยสามารถจูนจิตคุณได้นะจูนจิตคือจริงๆถ้าจูงจิตไม่ว่าจะเป็นจิตหยาบหรือจิตวิญญาณจูนจูนได้หมดนะครับนะเขาเรียกว่าการจูงจิตหรือ suggestion นะพวกมากลาไปพวกนี้ก็ไม่ได้ใช้ปัญญาก็จิตเสื่อมอีกครับถ้าจิตไม่เสื่อมต้องใช้ปัญญาได้ครับประการที่เก้าใกล้จบแล้วครับเราไม่บอกหรอกว่ามันมีสิบเอ็ดข้อ <laughs> เราไม่บอกหรอกนะใกล้แล้วนะเราพูดเร็วอย่างเงี้ยฟังทันไหมล่ะให้รู้ว่าเราพูดแบบรถด่วนก็ได้นะรถด่วนต่างประเทศชินคันเซ็นที่ญี่ปุ่นนะเราพูดเร็วแบบนั้นนะตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพูดแบบรถด่วนประเทศไทยก็ได้ถึงก็ช่างไปถึงก็ช่างถึงก็ช่างไปถึงก็ช่างพูดช้าลงนิดหนึ่งเราก็พูดได้นะนะพูดจนเช้าก็ได้นะ <laughs> ขาดจิตสำนึก แห่งการเป็นมนุษย์ ประเภทที่หนึ่งครับ แตกต่างไม่แตกแยก นี่ก็คือจิตสำนึกแห่งการเป็นมนุษย์ก็คือแตกต่างได้แต่ต้องไม่แตกแยกถามว่าบ้านเราทุกวันนี้หรือโลกเราทุกวันนี้เวลาแตกต่างนี่มันแตกแยกไหมล่ะดูไบเดนกับทรัมป์สิใช่ไหมมันแตกต่างกันแล้วเนี่ยนะแต่เป็นไงไม่แตกแยกไปไม่ได้ไม่ได้เพราะแพ้แล้วพานเนี่ยเห็นไหมก็ไปยื่นฟ้องศาล ไอ้คนที่แพ้ไปยื่นฟ้องศาลปรากฏว่าศาลไม่รับฟ้องยกเลิกไปทั้งหมดเจ็ด เจ็ดศาลและเจ็ดคดีแล้วนะ <laughs> นะเพราะไม่มีหลักฐานว่าไอ้ฝ่ายที่ชนะมาเนี่ยได้มาจากโกง หลักฐานไม่มีครับนะมันก็เลยต้องใช้อำนาจด้วยวิธีประหลาดวิธีแปลกๆนะเห็นไหมขนาดชาติที่เจริญแล้วประเทศเจริญแล้วคนไทยดูเอาไว้นะฮะเนี่ยจิตสำนึกยังบกพร่องแบบนี้นะคนไทยก็ไม่ต่างกันนะเพราะโลกนี้เสื่อมหมดแล้วจิตสำนึกของคนมันเสื่อมจิตเสื่อมจิตโทรมนะที่เรากำลังพูดกันวันเสาร์เนี่ยนะก็เรื่องเดียวกันนี่แหละครับนะแตกต่างไม่แตกแยกจิตสำนึกแห่งการเป็นมนุษย์มนุษย์ประการที่สองคือแบ่งปันและไม่เห็นแก่ตัว ต้องแบ่งปันและไม่เห็นแก่ตัว นะคือจิตสำนึกแห่งการเป็นมนุษย์ปรากฏว่าเป็นไงทุกวันนี้แบ่งปันไหมไม่แบ่ง ขนาดพวกเดียวกันมันยังแฮปมันยังโกงมันยังฉ้อฉลกันเองเลยใช่ไหมเห็นแก่ประโยชน์สุขส่วนตัวนี่คือโลกเสื่อมเพราะจิตมนุษย์เสื่อมประการที่สาม เท่าเทียมไม่เหลื่อมล้ำ หลายคนเอาคำของพระบิดาไปกล่าวผิดมานานเป็นพันปีแล้ว ชอบใช้คำว่าเหลื่อมล้ำ เหลื่อมล้ำ แท้จริงแล้ว รากคำของจิตจักรวาลหรือพระผู้เป็นเจ้าท่านทรงให้เรียกเป็นภาษาไทยว่าไม่เหลี่ยมล้ำคือ ไม่มีความเสมอภาคกันโดยใช้เล่ห์เหลี่ยม ใช้เล่ห์เหลี่ยมทำให้เกิดความไม่เสมอภาคและการเอาเปรียบเบียดเบียนช่อฉนซึ่งกันและกัน นั่นต่างหากเพราะฉะนั้นถ้าจิตสำนึกแห่งการเป็นมนุษย์มีจริงเนี่ยต้องเท่าเทียมกัน ไม่ใช้ปัญญาไม่ใช้อำนาจไม่ใช้โอกาสหรือไม่ใช้เวลา มาฉกฉวยทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมโดยการใช้เล่ห์เหลี่ยม ก็เลยใช้คำว่าเท่าเทียมไม่เหลี่ยมล้ำชัดเจนนะพี่น้องครับ ประการที่สิบ ประการที่สิบใกล้ความจริงแล้วพี่น้องครับ ขาดความฉลาดทางสังคม จิตเสื่อม โลกวิกฤตเพราะมนุษย์เราต่างคนต่างอยู่ ประเภทที่สองต่างกูต่างทำต่างคนต่างอยู่แปลว่าอยู่กันเป็นสังคมแต่ไม่มีใครสนใจใครเหมือนกันในบริษัทของท่านคนทำงานพนักงานทุกคนก้มหน้าก้มตาทำงานเงียบกิ๊บไม่พูดไม่คุยกันเลยต่างคนต่างก้มหน้าต้องก้มตาทำงานเหมือนกับขยัน ขยันสุดๆแต่พอปรากฏว่ามาตรวจสอบผลงานของทุกคนที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานไม่พูดไม่จาไม่คุยกันไม่ไม่มีการสร้างสรรค์เสวนาสัมพันธ์กันในชั่วโมงการทำงาน ปรากฏว่าผลงานไม่มีอะไรใหม่เกิดขึ้นไม่มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่เหมือนกับภาพที่เห็น นี่แสดงว่าบรรยากาศในที่ทำงานนั้นมีปัญหาไหมครับพี่น้องครับมันไม่คุยกันใช่ไหมมันไม่สื่อสารกันใช่ไหมมันทำงานแล้วไม่ประสานกันใช่ไหมมันผลลัพธ์ในการทำงานเป็นทีมมันจะมีผลงานอะไรออกมาโดดเด่นได้ เพราะแต่ละคนเนี่ยมันไม่คบกันมันไม่เอากันนะนะก้มหน้าก้มตาเหมือนทำงานเวลาเจ้านายมาแต่ละคนก้มหน้าก้มตาทำงานเหมือนกับเอาถ่านนะโอ้โหเจ้านายดีใจมากลูกน้องรักสามัคคีกันดีดีแต่พอผลงานออกมากลับเป็นผลงานที่ไม่เอาไหนแล้วก็ไม่มีอะไรเลย บริษัทท่านเป็นอย่างนั้นไหมล่ะครับ ถ้าสนใจจะให้เราช่วยแก้สันดานนี้นะส่งมาที่ภูกระต่ายเลยครับไซโคโชสองวันหนึ่งคืน หัวหนึ่งไม่กี่ตังค์ครับอาหารอร่อยนะที่เนี่ยนะมาจ้างทีมงานของอาจารย์อนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุลทำสิครับสร้างสำนึกใหม่ในการทำงานร่วมกันไม่ต่างคนต่างอยู่ไม่ต่างกูต่างทำอ่ะแล้วทำให้บริษัทต้องเดือดร้อนเสียผลประโยชน์หรือเสียหายอ่ะใช่ไหมเพราะพนักงานมีปัญหากันไม่สื่อสารกันไม่ใช่สื่อสารไม่เป็นนะครับไม่สื่อสารกันเพราะฉะนั้นถ้าสร้างสำนึกต้องสร้างสำนึกให้เขามองเห็นประโยชน์และมองเห็นคุณค่าของการสื่อสารซึ่งกันและกัน เราทำได้ด้วยกระบวนการไซโคโชขององค์ chitchakraval หรือของพระบิดานี่แหละนะประการที่สามครับต่างคนต่างทำเนี่ยไม่ใช่ทำเพื่อบริษัทไม่ใช่ทำเพื่อทีมไม่ใช่ทำเพื่อครอบครัวแต่ทำเพื่อตัวกูเองทำเพื่อตนเองอย่างนี้อย่างนี้แสดงว่าฉลาดทางสังคมไหมต่างคนต่างอยู่ต่างกูต่างทำและต่างทำเพื่อประโยชน์สุขของตัวเองทั้งที่เป็นสัตว์สังคมนี่คือเสื่อมไหมพี่น้องครับทุกวันนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันถ้าใครมองว่าตัวเองเป็นอย่างนี้ก็ปรับปรุงแก้ไขซะครับพี่น้องครับปรับปรุงแก้ไขซะครับอย่าปล่อยให้เป็นอย่างนั้นอีกครับ ประการที่สิบเอ็ดประการสุดท้ายพี่น้องครับสไลด์สุดท้ายแล้วครับ ท่านเห็นแก้วน้ำแล้วใช่ไหมครับขาดโลกทัศน์ โลกทัศน์ก็แปลว่าทัศนะก็คือการมองโลก การมองโลกขาดความสามารถในการมองโลกหรือมีการมองโลกอย่างไม่ถูกต้อง พี่ๆน้องๆครับเราไม่ต้องพูดยาวเราแบ่ง โลกทัศน์ของหรือมุมมองของมนุษย์ในยุคปัจจุบันเนี้ยแบ่งออกได้เป็นสามประเภท ด้วยการมองน้ำ จากการมองน้ำในแก้วนี้ครับท่านมองเห็นแล้วนะมีน้ำอยู่ในแก้ว คนประเภทแรก จะบอกมีโลกทัศน์หรือขาดไม่ทราบ มองน้ำแก้วนี้เขาบอกโอ้ น้ำ ในแก้วนี้แค่ครึ่งแก้วเอง น้ำในแก้วนี้มีแค่ครึ่งแก้วเองแสดงว่าใจมันอยากได้น้ำมากกว่านี้ใช่ไหมพี่น้องครับ นี่แสดงว่าโลภใช่ไหมคนโลภคนอยากได้มากกว่านี้เห็นน้ำในแก้วนี้โอ้แค่ครึ่งแก้วเองมีคนมายื่นให้โอ้ยน้ำแค่ครึ่งแก้วเองเคยจำเรื่องนิทานเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ได้ไหมครับ เห็นไหมอีตอนมันหิวตาลายมันอยากจะกินข้าวแม่เอามาให้มันสายหน่อยเพราะแม่แก่แล้วพอมันไปทำงานอยู่ในทุ่งในไร่ในนาพอมันแกะกล่องออกมามันบอกว่าโอ้ข้าวน้อยอ่ะแม่เอาข้าวมาให้น้อยในหิวจะเต็มจะตายจะกินอิ่มที่ไหนเนี่ยทำงานจนเหนื่อยหารู้ว่าแม่ยัดไว้ในกล่องจนแน่นนะครับ มันเลยโมโหหน้ามืดมันฆ่าแม่มันตายเลยครับ ไอ้กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่มันฆ่าแม่มันตายนะนี่นิทานโบราณของคนไทยนะนะมันน่าคิดน่าฟังนะใช่ไหมพอฆ่าแม่ตายเสร็จแล้วหิวครับก็เอาข้าวที่แม่มาให้นะเอามากินครับ กินจนจุกแล้วครับปรากฏข้าวที่อยู่ในกล่องที่แม่เอามาให้ยังกินไม่หมดเลยครับแล้วคนมานึกได้ว่าชิบหายแล้วกูเอาชีวิตแม่กูคืนมาได้ไงเนี่ยกูไปฆ่าแม่ตายเสร็จแล้วข้าวกูยังกินไม่หมดเลยเนี่ยแสดงว่ากูเป็นคนขาดสติกูเป็นคนใจร้อนกูเป็นคนใจเร็วด่วนได้เนี่ยฆ่าได้แม้กระทั่งแม่ของตัวเองเพราะโทสะจริตรุนแรงนี่แปลว่าเป็นคนที่ขาดโลกทัศน์ พอขาดโลกทัศน์ปั๊บก็ขาดสติเพราะเป็นคนโลภเป็นคนขี้เอาน้ำแค่ครึ่งแก้วนี่ถามว่าคนแบบนี้มีไหมในสังคมทุกวันนี้มีเยอะ ได้แล้วไม่รู้จักพอได้คืบจะเอาศอกใช่ไหมได้ศอกจะเอาวาแบบนั้นนะเนี่ยคนประเภทที่สองครับพี่น้องครับ คนประเภทที่สองมองน้ำแก้วนี้บอกโห น้ำตั้งครึ่งแก้วแน่ มันต่างกับคนแรกไหมพี่น้องครับน้ำในแก้วมีปริมาณในน้ำเท่ากันน่ะคนที่สองเห็นปั๊บบอกโอ้น้ำตั้งครึ่งแก้วเลยท่านอาจารย์โอ้ดีจังเลยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับถ้าเรายื่นน้ำนี่ให้ขณะที่ไอ้คนแรกมันปฏิเสธว่าน้ำแค่ครึ่งแก้วเองถ้ามันสามารถเตะก้านคอเราได้มันคงทำไปแล้วนะไอ้คนแรกนะ <laughs> นี่คือคนประเภทที่สองเราถามว่าในสังคมพอมีไหมพอมีครับพี่น้องครับแต่มันเหลือน้อยแล้วครับ มันเหลือน้อยแล้วครับเพราะเขาท้อแท้ ถ้าเป็นคนแบบนี้อยู่กับไอ้คนที่มองแก้วน้ำใบนี้บอกน้ำแค่ครึ่งแก้วเองเนี่ยและตัวเองมามองว่าน้ำตั้งครึ่งแก้วเนี่ยมันก็ขัดแย้งกับคนพวกนี้แล้วก็จะอยู่กับคนพวกนั้นไม่ได้บางทีท้อแท้กูเลยเป็นจิ้งจกเปลี่ยนสีไปตามไอ้น้ำแค่ครึ่งแก้วหมดเรื่องหมดราวจะได้ไม่ต้องทะเลาะกับมันจะได้เป็นพวกเดียวกับมันใช่ไหม พี่น้องครับ ยังมีคนที่มีโลกทัศน์อีก ประเภทหนึ่งครับ เป็นประเภทที่สาม พอมองเห็นน้ำแก้วนี้ปั๊บ เขาบอกเลยว่าอ๋อน้ำครึ่งแก้ว ไม่มีคำว่าแค่ครึ่งแก้วเองไม่มีบอกว่าน้ำตั้งครึ่งแก้วแต่เขาบอกว่าน้ำครึ่งแก้วเนี่ยน้ำมีน้ำอยู่ครึ่งแก้วเขามองน้ำในแก้วนี้แล้วบอกตัวเองว่าน้ำครึ่งแก้ว นี่คือคนที่มองโลกตามความเป็นจริง มองโลกตามความเป็นจริงไม่เอาความรู้สึกนึกคิด ไม่เอานิสัยไม่เอาจริตไม่เอาสันดานตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องในการมองโลก เช่นบางคนมองอนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุลนะถ้ามองในในแบบที่ไม่ดีก็บอกว่าขี้โม้ขี้คุยหลอกลวงว่าสื่อกับพระผู้เป็นเจ้า นะเพราะอะไรเพราะเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย เลยมองเราในแง่ลบแต่ขณะบางคนไม่มองว่าเรานะสื่อพระเจ้าจริงหรือไม่จริงแต่ตั้งใจฟัง ที่เราบอกว่าพระโอวาทหรือสัจธรรมที่เราสื่อออกมาทุกนาทีตั้งแต่สามทุ่มครึ่งจนบัดเนี่ยจะตีสองอยู่แล้ว ฟังตั้งใจอ่ะฟังอย่างตั้งใจและคิดตาม ไม่มองที่ตัวตนของเราฟังด้วยปัญญา แล้วตัดสินทุกอย่างที่เป็นองค์ความรู้ด้วยปัญญาอย่างนี้เขาเรียกว่ามองโลกตามความเป็นจริงว่างฟังก็ฟังถ้าไม่ว่างฟังเดี๋ยวย้อนหลังมาฟังได้เพื่อเป็นความรู้สำหรับตัวเองความรู้ที่ไม่ถูกต้องถ้าอาจารย์คนนี้สอนกูก็จะได้รู้ว่าความรู้ที่ไม่ถูกต้องที่เขาสอนมันเป็นอย่างนี้ถ้าความรู้ที่อาจารย์ปริญญาสอนมันเป็นความรู้ที่ถูกต้องกูจะได้รู้ว่าความรู้ที่ถูกต้องมันเป็นอย่างนี้มันแสดงว่าไม่ว่าความรู้ที่อาจารย์เขาสอนถูกต้องหรือไม่ถูกต้องถ้ากูใช้ปัญญาคิดตามได้มันก็เป็นความรู้และมันเป็นประโยชน์สำหรับตัวฉันตัวกูทั้งนั้น ใช่หรือไม่ล่ะพี่น้องครับนี่คือคนที่ฉลาดมองโลกเขาเรียกว่ามีโลกทัศน์แต่ที่ผ่านมาในสังคมเนี่ยมันไม่มีแบบนั้น มันไม่มีแบบอย่างที่ที่เราพูดเนี่ยนะนะคือน้ำครึ่งแก้ว ส่วนมากก็น้ำตั้งครึ่งแก้วเราก็มองว่าเป็นคนดีแล้วใช่ไหมแต่ก็ยังไบแอสอยู่ใช่ไหมใช่ไหมนะเพราะเอาความรู้สึกของตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องเอาความต้องการของตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องแต่ถ้าจะไม่ให้เสียสมดุลเนี่ยต้องมองโลกตามความเป็นจริงฟังตามความเป็นจริงต้องไม่ปรุงแต่งนะต้องไม่ดัดแปลงต้องไม่บิดเบือนไม่ให้มันเบี่ยงเบนเห็นอย่างไรก็ว่าไปตามนั้นฟังอย่างไรก็รับฟังและทำความเข้าใจไปตามนั้นพูดอย่างไรก็ต้องไปทำทำไปตามนั้นอย่างนี้เขาเรียกว่าต้องมีสัจจะพี่น้องครับนี่คือนิสัยในการมองโลกเรามองแล้วเราเรียกว่านิสัยนิสัยในการมองโลกมีทั้งจริต นะที่เป็นนิสัยที่เป็นด้านบวกและมีทั้งจริตที่เป็นสันดานคือด้านลบนะเอาละถ้าท่านต้องการจะประสบความสำเร็จต้องใช้ น้ำครึ่งแก้วเอาไว้ท่านจะเป็นมนุษย์ที่สมดุลครับกราบพระบาทพระบิดาที่ทรงพระเมตตาสื่อถ่ายทอดพระโอวาทมาตั้งแต่สามทุ่มครึ่งจนถึงตีสองเป๊ะเลยนะบัดนี้ลูกกราบพระบาทขอพระทัยพระองค์แทนมนุษย์ทั้งโลกและพี่ๆน้องๆทุกรูปธรรมที่อยู่ในอนันตจักรวาลที่มีโอกาสรับฟังสดๆพร้อมกันทั่วจักรวาลรวมทั้งทั่วโลกด้วยนะขอบคุณ YouTube ขอบคุณ Facebook ขอบคุณน้องบุญธรรมขอบคุณน้องออสและทีมงานที่ไม่มีรูปธรรมที่ช่วยทำให้การสื่อถ่ายทอดสดพระโอวาทขององค์ chitchakraval มีประสิทธิภาพและบรรลุประสิทธิผลได้ในคืนวันนี้ด้วยหัวข้อเรื่องว่าโลกวิกฤตเพราะจิตเสื่อมเป็น episode ตอนที่สามร้ ร้อยแปด หากมีสิ่งใดที่เรากล่าวก้าวล่วงพี่ๆน้องๆคนไหนไปนะเราก็กราบขออโหสิกรรมต่อท่านทั้งหลายด้วยจงอย่ามีเวรมีกรรมแก่กันและกันเลยเราพูดทุกสิ่งด้วยความรักท่านทั้งหลายเราทำหน้าที่ตามบทบาทของพระบุตรเอกที่พึงกระทำนะอะไรจะต้องเฆี่ยนตีพี่ๆน้องๆด้วยคำพูดหนักๆแรงๆบ้างเพื่อให้เกิดสติทางวิญญาณเราก็ยินดีที่จะทำถึงแม้ท่านไม่เข้าใจว่าเราทำไปเพราะเรารักท่านนะเราปรารถนาดีต่อต่อตัวท่านเพื่อจะตามจิตวิญญาณของท่านกลับบ้านในภพชาตินี้ในสิ้นยุคพลังงานเก่านี้ให้ครบให้ได้ทุกคนนี่คือความตั้งใจจริงของเราเพียงแต่ท่านอย่ามีมิจฉาทิฏฐิและอย่าดื้อรั้นดันทุรังกันแล้วกันนะครับแล้วก็ กราบพระบาทขอพระทัยพระบิดาที่จะทรงพระเมตตาประทานความรักก้อนสุดท้ายของคืนวันนี้เป็นความรักสดๆมอบให้ประทานให้กับพี่ๆน้องๆทาง Facebook สองร้อยหกสิบหก ท่านและที่ YouTube อีกจำนวนหนึ่งนะที่ติดตามรับฟังรายการสดๆอดหลับอดนอนมาจนถึงปัจจุบันนี้เป็นลูกที่ดีเป็นลูกที่น่ารักของพระองค์กราบพระบาทพระองค์ขอโมฆะกรรมให้ลูกด้วยถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนโดนลูกก้าวล่วงไปโดยไม่ได้ตั้งใจนะและกลายเป็นเงื่อนไขด้านลบทำให้เขาขาดสติขอพระบิดาทรงเมตตากระทำโมฆะกรรมให้กับลูกด้วยลูกกราบพระบาทขอพระทัยพระบิดาติดตามรับชมรับฟังรายการ chitchakraval อ่านโลกจากจิตจักรวาลสถานธรรมนะโดยอนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุลนะใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลา สามทุ่มครึ่งทางช่อง YouTube และทาง Facebook วิสุทธิปัญญารวมกระทั่งเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท chitchakraval ดอท คอม จนกว่าจะพบกันใหม่เสาร์สามทุ่มครึ่ง ราตรีสวัสดิ์ครับ